สาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับผมมื้อนี้พาเด็กน้อยครับผม พา หวัดดีย่าละตีหวัดดีย่าละตีนั่นน่ะ
ครับ
ครับผมพาน้องไอครับผม
งามสวัสดีครับ
นี่ครับ คุณย่าเพิ่นกำลังครับผมนี่คุณย่าเพิ่นกำลังทำ อาหารกินเที่ยงเนาะครับ ผมนี่ครับ ความเป็นอยู่นะครับ ผมก็เป็นครอบครัวที่น่าลำบากนะครับ
โอ้ยมันอย่าเฮ็ดให้สงสารหลายเถิงเลยบ่เฮ็ดบาปคนใด
ผม เพิ่นก็
มาเด้อกินข้าวเด้อครับเด้อ
ครับครับครับขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลาย ครับเชิญแซบเชิญแซบครับนี่ครับก็วิธีความเป็นอยู่ก็คือว่า
กินข้าวกับ
ครอบครัวลำบากเนาะครับ ผมนี่ก็คือว่า เป็นสร้างตกงานครับ นี่ครับ
มันคือเรื่องเรื่อง
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมครับพาหลานครับผม
เติงมาว่าอยู่นี่หลายเรื่อง
พาหลานมาเยี่ยม น้องสร้าง
สุพรรษาครับ
สุพรรษาเนาะ
ครับ
เออ
เติ้งไอ้จงดุ้มอย่าเติ้ง ปุ๊บ
บ่า
มันยังขาด
นี่ครับนี่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังธรรมชาติของเฮาเลยครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ธรรมชาติเลยครับนี่ครับ ไอ้แม่เพิ่นจักปีเนาะ
17จ้ะ
อืม
หมาตู้รัง
อันนี้น้องสุพรรษาแม่นบ่
จ้า
โอ้สวยงามครับ สวยงาม
ได้แล้ว
โอ้ขาเขาค่ะ
ได้แล้วออกแล
ขาค่าเอา ก็ธรร้มชาติแหละ
ว <laughs>
กระสร้างอยู่แล้วก็แม่ก็ต้องแท็กซี่สุดเชือกแหละครับ ผมเข้าใจเข้าใจต้องเข้าใจนะครับ ผม โอ้ยน่ารักน่ารักเอ้า
นี่อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ว้าว
ตัวเมียจ้ะ
ตัวเมีย น่ารักน่ารักมากเลย ครับผม โอ้ยแดดสีซองเพิ่นได้นี่ครับนี่ ครับนาสิมองนี้นี่น่าจะทำเป็นลมกันสาดมาให้น้อง ครับผม อันนี้ก็กำลังบ่ายโมงเอง แต่ว่าควานนี่ครับผมยอมรับครับนี่ดูแลน้องอย่างดีครับ บุคคลที่น่ายกย่องครับ
ขอบคุณมากค่ะ
น้องกำลังกะ
ฮ้อนฮ้อน
สวยงามมากครับ สวยงามมาก
พี่สาวเขาอยู่ล่ม ต้น
ใส่วันดีบ่
จ้า
วันดีไปหลีทางไหนเนาะวันดีไปอยู่ลมพุ่นดิ
วันดี
โอ้ยบ่ข่อยบ่ไปดอกคันว่าใกล้ปานนั้นเราข่อยบ่ไปดอก
อยู่
<laughs> ข่อยเบิ่งว่าอยู่หม้องนี้พอ
มันอยู่นี่มันมามีห่มแต่ก่อนว่าห่มนี่แต่ดี
ครับครับเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่คือว่าสร้างกระหลายเสือกเขามาแล้วเนาะ เข้าใจอยู่ตัวนี้ครับสร้างหลายเสือก
วันนี้ก็เลยเสียสละให้สร้างน้อย
ห่มกกบักพร้าวบ่พ่อบ่เพียงพ่อก็เลยเอาไปไว้กก บักขามไง
อืมครับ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  เข้าใจเข้าใจนะ แน่เอ้ยบ่เป็นหยังดอกสร้างน้อย
ทักทายน้องไอนะคะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เล่นเลย
เล่นบ่ได้ดอก
เฮ้ยสร้างน้อยสนุกเป็นอย่างนั้น นี่ หนาฮักหนาฮัก เขาไปเล่นเลยเขาไปหยอกโลดระวังเตอโซเบิ่งเบิ่งจังหวะขาโซเบิ่งกันเออ
เดี๋ยวสิสาร
<laughs>
หนีไปดิ้นเลย
แต่แม่เขาใจดีครับ
ดูแม่เขากินน้ำ
ครับผมน่ารักมากเลยครับผม
เอ้
ครับผมนี่ครับความสุขส้นของเด็กน้อยครับธรรมดาธรรมดาความสุขส้นเด็กน้อย ครับยังว่าท่านให้เขาโรงเรียนกับเป็นจังซี่หมดแหละ นี่ คันเขาโรงเรียนแล้วครับแต่ก่อนท้องสุกแข่งเต็มนักกว่านี้อีก พันล้าน
กลางคนน้อยต้อง
พันล้านกับท้องสุกนักกว่านี้อีก
นี่นอนแล้ว
เอาเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยละเอาเลยเอาเลยลูก เออ สวยงามมากเวลาเขาโรงเรียนแล้วก็เป็นหมดแหละ ครับนี่ครับต้องยกย่องนะครับผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นควานช้างนะครับดูแลช้างนะครับนี่ครับ ครับผม
ค่ะ
นี่ครับดูแลช้างทั้ง3เชือกนะครับ วันนี้ควานหมูเนาะก็ไปตัดอ้อยยังไม่ทันได้มาเนาะ
ค่ะ จ้า
ครับผม ก็ดูแลแทนได้ครับผมนี่ครับเก่งมากครับผู้หญิงคนนี้ครับผมนี่ แนะนำชื่อด้วยครับแนะนำชื่อหน่อย
จ้า
แนะนำชื่อหน่อยครับ
ช่องชื่อช่อง
ครับผม
ค่ะ ดีค่ะฝากช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะตกงานมาจากพัทยาค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมก็แนะนำด้วยนะครับผมฝากดูแลและติดตามด้วยนะครับผมก็ น้อง วันดีสุพรรษานะครับผม นี่ครับ ที่ตกงานมาจากพัทยาครับผม สวยงามมากครับ น้องไอซ์นี่ไปเล่นแย่เลยครับผมวันนี้มาหาคุณย่าพอดีครับ มาเยี่ยมคุณย่าก็ได้เล่นกับน้องสุพรรษาเลยครับผม
แม่เขาตัวเหมือนบัวอ้วนเนาะ
ฮะ
อ้วน15 15 ปี แม่นบ่
แมนอันนี้เป็นพีเด้
อันนี้ 17ตัวใหญ่กว่าอ้วนบ่แห้ง
โบตัวนี้อันนี้แม่น19หรือโบ แม่นว่าจักปีละแม่เขา
17
แม่17จ้ะ
17ตัวใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าอ้วนบ่แห้ง
เบิ่งนมเขาได้คุณเลี้ยงลูกดีคักแม่ลูก
อันนี้เป็นลูก2ตัวแล้วนะครับผม
ครับสองเชือก
แม่ลิลลี่เนาะ
จ้า
ได้ลูก2ตัวแล้ว
ได้วันดีกับภาษา
2 เชือกแล้ว ครับได้วันดีกับสุพรรษานี่สุพรรษานี่เล่นใหญ่เลยนี่น่ารักมากครับ <laughs>
ได้เล่นน้ำจังสี่แล้วค่ะ
เออ ของข่อยแต่ก่อนนะกระโดดส้นคนนะตุบตับตุบตับแล้วแต่ก่อนนะ ยังว่าท่านได้เข้าโรงเรียนเดี๋ยวเข้าโรงเรียนแล้วก็ นิ่งหมดแหละครับผม
เล่นน้ำ3-4 รอบได้ห้อน
ครับผม
ห้อนโพด
อ่ะโอ้ถือหอดกล้องนักปกเลย
กาดห้อนให้เขาเล่นน้ำดูจ้ะ
ครับ
ถือใจเขาค่ะ
เสือเพื่อน
ใส่หญ้า อ๋ออ๋อมีสับปะรดอยู่ครับผมเออสับปะรดแจกอยู่ ได้เลยโอเคครับ
ได้อ่อยสับปะรดกับอ่อย
อันนั้นเป็นของแม่วันดีโอไอเออวันดีตัวนั้นบ่เกี่ยวกับสร้างตกงานนี่ล่ะ คนละเรื่องกันเด้นี่
เนี่ยครับเจ๊เอา
แต่ตกงานนี่มาสองนี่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 
กินผสมกัน
กินผสมกัน
กัดซอยแล้วเนาะเฮ็ดจะได้ใดเนาะ ซอยกันแล้วเนาะ แบ่งให้น้องเอา เหยาะอีกเบิ่งไงไอ้ลองเหยาะเบิ่ง
ที่วันดีเสียสละห้องให้น้องด้วยนี่
แมนวันดีเสียสละให้แล้ว
มาแล้ว
ครับก็เป็นภาพน่ารักครับผมครับ วันนี้นะครับผมก็ครอบครัวพังพลานนะครับ ก็แวะเข้ามาพาน้องไอ้เนาะ แวะเข้ามาเยี่ยมคุณย่าครับมา ดูความเป็นอยู่ของคุณย่าแล้วก็มาแวะมาเยี่ยมน้องสุพรรษานะครับผม
มีอาหารออนไลน์
ครับผมวันนี้นะครับก็ อ่ะ ควานจะฝากอะไรไหมครับ
มีอาหารออนไลน์
อันไหนครับ
นี่มีอาหารออนไลน์
อ๋อ มีอาหารออนไลน์ อันนี้ผมไม่ถนัด <laughs> เฮ็ดบ่เป็นวะ <laughs> บอกบ่เป็น อ๋ออ่าได้เดี๋ยวทำเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้ แต่บอกบ่เป็นเด้อข่อยบ่ถนัดทางนี้
มีอาหารออนไลน์นะคะ
ครับผม
นี่ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวควาน จะฝากอะไรไหมครับ
ค่ะแม่ควานก็มีอาหารออนไลน์มา ให้นะคะ สั่งออเดอร์ได้นะคะ ถ้าแม่แม่ FC ท่านใดสนใจสั่งจองอาหารช้างออนไลน์ ของแม่ลิลลี่กับน้องวันดีน้องสุพรรษาก็ add ไลน์มาที่แม่ควานได้นะคะ แม่ควานจะปักหมุดไว้หลังด้านล่างคลิปนะคะ นี่นะคะ
ครับผมก็ ฝาก ช่อง น้องวันดีสุพรรษาด้วยนะครับผม ครับผมวันนี้ครอบครัวพังพลานก็แวะเข้ามาเยี่ยมนะครับผมก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ น้องวันดีแล้วก็สุพรรษาแล้วก็ช่องครอบครัวพังพลานด้วยนะครับสวัสดีครับ
เนาะไอ